ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ Mac Move นะหรือว่า McRabbit Movie นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดคุยกันเรื่อง Six Head นะครับ Shark Attack นั่นเองหรือว่าฉลาม 6 หัวนะครับผมหลังจากที่ผมก็เคยสปอยนะครับสรุปสปอยเรื่องฉลาม 5 หัวไปแล้วใช่ไหมนะครับพอดีว่ามีน้องๆนะบอกว่าเฮ้ยพี่สรุปสปอยเรื่องไอ้ฉลาม 6 หัวให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราจะไปฟังสรุปสปอยกันก่อนนะครับแล้วเราจะมาคุยนะครับชอบไม่ชอบอะไรยังไงนะครับผมโอเคบาย
เหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นณเกาะแห่งหนึ่ง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวคู่รัก พากันมาทำกิจกรรมสนุกสนานร่วมกัน แต่ทว่าเกาะแห่งนี้นั้นกำลังจะปิดตัวลง เนื่องด้วยวิลผู้ดูแลเกาะแห่งนี้กำลังประสบปัญหาเรื่องเงิน และกิจการนี้ก็เป็นไปไม่ค่อยดีนัก แถมเพื่อนร่วมงานก็อยากจะพากันแยกย้ายออก แต่แล้วมรสุมชีวิตก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เมื่อเพื่อนของเขาได้ออกไปเล่นน้ำร่วมกันสองคน จู่ๆก็มีสัตว์ร้ายเพชฌฆาตที่เหนือกว่าเพชฌฆาตได้ตะกุยน้ำขึ้นมาฆ่าทั้งสองคนไป และพอวิวรู้เรื่องนี้ก็ต้องรีบไปบอกเหล่าคู่รักทั้งหลายให้รีบขึ้นจากน้ำแต่ก็ไม่ทันสิแล้ว พวกเขาทุกคนตอนนี้นั้นติดอยู่บนทุ่นลอยน้ำซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเคยหมางใจกันมาก่อนก็ตาม แต่ในสถานการณ์เช่นนี้พวกเขาต้องร่วมมือกันเพื่อเอาชีวิตให้รอด และท่ามกลางความวุ่นวายและหนีตายนั้นก็มีชายคนหนึ่งซึ่งพยายามที่จะยืนหยัดต่อสู้ฉลามให้ได้ เขาได้ทำหอกเล็กๆ อันหนึ่งขึ้นมา เพื่อต่อสู้กับฉลามยักษ์อันมหึมา ใช่แล้วครับ คุณฟังไม่ผิดหรอก เขาจะพยายามฆ่าฉลามด้วยหอกอันลีบเล็กกันนั้นของเขา แต่กระนั้นเลย เขาได้กรีดมือตัวเองเพื่อล่อฉลามด้วยเลือดสดๆ และในที่สุดด้วยสัญชาตญาณนั้นดิบเถื่อน เมื่อฉลามได้กลิ่นคาวเลือดที่ไกลเป็น10 กิโลก็มุ่งหน้ามาทันที และจังหวะนี้เองเขาได้ใช้หอกอันลีบเล็กของเขานั้น แทงไปที่หัวฉลามจนแน่นิ่งไป เขาได้ร้องเล่นเต้นเพลงไปด้วยความดีใจ ที่ปราบฉลามยักษ์นั้นลงได้ แต่เปล่าเลย ฉลามนั้นได้พุ่งขึ้นมาจากน้ำและกระชากตัวเขาขาดเป็นชิ้นๆ ฉีกต่อหน้าต่อตาวิวที่ลงน้ำไปด้วยกัน และก็ต้องมาตกใจอีกครั้งเมื่อฉลามหกหัวตัวนี้นั้นหนึ่งหัวที่ตายไปสามารถงอกใหม่ได้อีกครั้ง เฮ้ยนี่มันไฮดราชัดๆบ้าไปแล้ว ต่อมาทุกคนก็ต้องหนีเตลิดอีกครั้ง หลังจากที่เรือที่ใช้หนีนั้น กลับไปชนกับโขดหินใต้ท้องเรือ พวกเขาได้กลับขึ้นไปบนเกาะอีกครั้ง เพื่อหวังว่าให้ปลอดภัยจากฉลาม แต่ทว่าพวกเขานั้นคิดผิด รวมถึงตัวผมด้วยก็เช่นกัน เมื่อฉลามตัวนี้มีความสามารถที่ป่าเถื่อนมากกว่านั้นก็คือ สามารถไต่ขึ้นมาบนบกได้ราวกับว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลานก็มิปาน จนทำให้เหล่าผู้คนนั้นต้องสังเวยชีวิตให้กับฉลามหกหัวตัวนี้ไป
และในตอนนี้ผู้รอดชีวิตก็เหลือเพียงวิลและแมรี่เพื่อนสาวของเขา พวกเขาทั้งสองคนเลยวางแผนที่จะระเบิดหัวเจ้าฉลามตัวนี้ทิ้งซะ แต่แผนครั้งนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาทั้งคู่เกือบเอาตัวไม่รอด แต่ทว่าด้วยที่ทั้งคู่นั้นต่อสู้กับฉลามคราวก่อน ฉลามก็ได้ถูกเสียบด้วยหอกและบังเอิญบังเอิญถังแก๊สที่ติดตะข่ายก็ไปเกี่ยวไว้ที่หอกพอดี วิลที่กำลังหนีอย่างเอาเป็นเอาตายอยู่จังหวะนี้ก็สบโอกาสพอดี เขาเลยชักปืนออกมายิงไปที่ถังแก๊สเพื่อปิดชีพเจ้าฉลามไฮดราตัวนี้ซะ และในที่สุดก็สำเร็จ พวกเขาทั้งสองคนจึงรอดมาได้อย่างปลอดภัย ก็เป็นไงกันบ้างครับหลังจากที่ไปฟังสรุปสปอยเรื่องสั้นกันมาแล้วนะครับผมเรื่องนี้ผมก็ย่อให้สั้นๆนะครับผมทั้งที่แบบว่าเนื้อเรื่องมันก็ไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะพยายามจะเล่าแบบไหนให้มันดูน่าสนใจให้มันน่าติดตามนะครับผม มาเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยละกันนะครับเพราะว่าเรื่องนี้แบบว่าโคตรห่วยอ่ะนะครับผมแบบดาวกว่าภาคที่แล้วอีกนะครับถึงแม้ว่าผมจะเป็นคนที่ชอบหนังสัตว์แดกคนแต่ว่า อันนี้มันก็เกินไปอ่ะนะครับผมมันแบบว่าดูแล้ว <laughs> ไอ้เชี่ยเอ้ยมึงเขียนบทมาได้ยังไงวะอะไรเงี้ยนะมันค่อนข้างจะแบบว่าป่วยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันบ้างนะครับผมข้อดี ก่อนเลยละกันนะครับผมซึ่งมันอาจจะเป็นข้อดีข้อเดียวด้วยซ้ำนะครับที่จะ พยายามผลักดันให้หนังเรื่องนี้มีต่อไปก็คือ นะครับก็คือความพยายามนั่นเองนะครับผม ก็คือข้อดีของหนังเรื่องนี้ก็คือเขาพยายามที่จะแบบว่าโชว์ให้เราเห็นว่าฉลามหกหัวนี่มันเป็นอะไรยังไงนะครับพยายามสุดๆนะครับว่าแบบว่ามีการ create ไว้ด้วยว่าเหมือนกับพยายามเล่าว่าฉลามตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ฉลามธรรมดานะมันเกิดมาจากเกาะนี้แหละมีการทดลองวิจัยมีการวาดแผนผังมีวาดโครงสร้างของฉลามตัวนี้นะครับผม หัวขาดไปก็ยังแบบว่าต่อออกมาได้อย่างกับแบบว่าวูล์ฟเวอรีนมี healing factor อะไรขนาดนั้นนี่ครับผม มันพยายามดีนะครับผมแล้วก็ในเรื่องนี้แบบมันพยายามทุกอย่างอ่ะแต่ว่ามันหมดอะไรต่างๆมันไม่ให้อ่ะนะครับผมซึ่งข้อนี้ผมคิดว่าเป็นข้อดีที่เขาพยายามผลักดันให้ นะครับเพราะว่าในหนังทุกๆเรื่องเกือบทุกเรื่องเลยนะคิดว่านะเพราะว่าเขาจะตั้งคำถามอยู่แล้วแหละนะครับผมถ้ามีฉลามสองหัวในโลกนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ยมันจะมีคำถามตั้งคำถามอย่างนี้หรือว่ามีฉลามที่แบบว่า5หัว6หัวเป็นยังไงนะเขาค่อนข้างจะมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะที่คิดอะไรอย่างนั้นนะครับสำหรับผมนะแล้วก็โชว์ออกมาทำเป็นภาพยนตร์ให้เราดูนะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ปังอย่างนั้นไงนะครับไม่ได้ปังอย่างที่คิดแค่มันคิดว่ามันมีถ้ามีสัตว์ฉลามหกหัวตัวนี้อยู่บนโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันก็เก๋ใช่ไหมแต่ว่า มันยังดีไม่พอนี่ครับผมมันต้องมี บทอะไรต่างๆในหนังด้วยไม่ใช่ว่ามีแค่ฉลามหกหัวตัวเดียวแล้วเป็นแบบ symbolic เป็นสัญลักษณ์ในเรื่องนี้เลยนี่ครับผมมันก็ไม่ได้นะครับเนื้อเรื่องมันต้องไปด้วยกันอันนี้ ในเรื่องนี้แทบจะแบบว่า บัดซบอ่ะนะครับบัดซบเลยทีเดียวมีอะไรไหมข้อดีก็น่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับความพยายามที่จะสร้างหนังเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็ได้ข่าวด้วยนะผมไปอ่านในเว็บไซต์นะว่า ฉลาม7หัวนะครับจะมาอีกในปี 2029 นะครับผม นี่มึงจะมีอีกเหรอแล้วก็ความดีงามของเรื่องนี้ก็คืออีกอันนึงนะครับผมอาจจะเป็นที่บางครั้งผมคิดว่าในเรื่องนี้อาจจะ ภาพสวยอยู่นะภาพสวยอยู่แล้วก็ฉลามบางซีนบางฉากก็ดูเหมือนจริงอยู่นะผมไม่ใช่ว่าจะแบบด่าหนังมันไม่ดีแล้วจะด่าอย่างเดียวนะผมก็พยายามหาสิ่งที่มันดีๆในหนังด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสักจะด่าก็ด่านะครับผม ก็คือเรื่องนี้ก็นั่นแหละ1พยายามใช่ไหม2ก็ CG บางส่วนแล้วก็ภาพงานภาพบางส่วนก็สวยดีนะครับไม่ใช่ว่าแบบเอาภาพยนตร์ถ่ายภาพแบบกากๆมานะมันก็มันก็สวยดีอยู่นะครับผม ในบางส่วนนะแต่ว่าผมคิดว่าอาจจะด้วยงบด้วยอะไรมันก็คงจะไปไม่ถึงไม่ถึงฝั่งฝันนะครับผม โอเคมาส่วนในสิ่งที่ผมไม่ชอบบ้างแล้วกันนะค่อนข้างจะเยอะนะครับในเรื่องนี้อันดับแรกเลยก็คือบทเว้ยบทตัวละครอะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่ามาเพื่อตายนะครับผมคือจะสังเกตได้ว่าหนังพวก หนังสัตว์ประหลาดกินคนอะไรเงี้ยมันต้องมีคนตายแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าใครจะตายแบบมีศิลปะมีการตายที่แบบมัน create นิดนึงมีการตายที่ค่อนข้างจะมันรับได้นะ ไม่ใช่แบบว่าไปตายฟรีๆตายโง่ๆเรื่องนี้ตายโง่โคตรเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ เพื่ออะไรเนี่ยแหละนะครับผมค่อนข้างจะเยอะนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบนะครับต้องไปดูเองแล้วจะรู้ว่าผมหมายถึงอะไรนะครับผมหลายๆฉากเลยนะมันตายมึงตายอย่างนี้ <laughs> ตายคือตายโง่อะนะครับผมอีกอย่างหนึ่งแล้วแบบมีการแบบเสียสละแบบโง่ๆด้วยนะแบบมีความรักกันไงเหมือนหนังที่แบบเฮ้ยมีความรัก จะสละกันตายที่จริงๆมึงหนีก็ได้เหี้ยมึงหนีก็ได้มึงไม่จำเป็นต้องไปสละชีวิตก็ได้ฉลามมันวิ่งแบบความเร็ว100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหรอไอสัตว์ <laughs> อะไรเงี้ยมึงก็หนีได้ห่าเอ้ยต่อมานะครับก็คือพล็อตเรื่อง storyboard อะไรเงี้ยคือ <laughs> โอ้ยผมแบบดูแล้วแบบโคตรหงุดหงิดเลยนะครับผมมันจะมีตอนที่ตอนแรกอ่ะมันจะหนีขึ้นเรือนะครับ เรือที่จอดอยู่นะครับแล้วก็พยายามตะเกียกตะกายขึ้นไปบนเรือนะครับผม เห็นมันขึ้นเรืออยู่ประมาณ 3-4 รอบอ่ะขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแล้วก็แม่งก็ตายกันอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วสุดท้ายมึงก็ไปขึ้นเรือแล้วมึงก็ลงเรือกลับมาคือผมไม่เข้าใจไอ้เหี้ยมึงใครเป็นคนคิดบทตรงนี้วะอะไรเงี้ยนะครับผม ซึ่งแบบว่าไอ้เหี้ยมันโคตรโคตรเหี้ยเลยนะ จะทำอะไรก็ทำให้มันสุดไปดีนะครับผมไม่ใช่ว่าแบบ พากันตอนแรกๆอ่ะวิ่งหนีฉลามใช่ไหมหนีขึ้นเรือตอนแรกผมคิดว่าอ๋อแม่งจะพากันขี่เรือหนีแน่นอนเรือลำใหญ่ด้วยนะ สุดท้ายแล้วแม่งเอ้าอะไรวะขี่เรือไปชนโขดหินเล่นๆน่ะแล้วก็เอ้าเรือชนโขดหินแล้วไปไม่ได้แล้วเรือต่อไปไม่ได้แล้วแล้วก็โดดลงน้ำกลับเกาะขึ้นมาใหม่ แล้วก็ กลับขึ้นไปบนเรือใหม่ แล้วก็พอฉลามบุกก็ลงก็ออกมาจากเรือใหม่ไอ้เชี่ยเหมือนกับหนังบ้านผีปอบเลยสัตว์แบบวิ่งเข้าโอ่งแล้ววิ่งออกโอ่งอะไรเงี้ยแม่งบัดซบอ่ะมันคิดได้ไงวะใครเป็นคนเขียนบทตรงนี้วะผมแบบ <laughs> ซึ่งเนี่ยแหละมันก็เลยแบบว่าพล็อตเรื่องเชี่ยอะไรของมึงวะเนี่ยนะครับผมแบบดูแล้วแบบโคตรหงุดหงิดเลยนะครับมัน นี่เหรอหนังที่มึงพยายามทำกันมามึงทำได้แค่นี้เหรอโอเคนะครับมาถึงสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับหลังจากที่ก็บ่นกลด่ามาสักพักหนึ่งแล้วก็หยุดก่อนนะครับพอดีว่าเหนื่อย <laughs> นะครับผมก็สิ่งที่ไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการ grading สีนะครับหรือว่าการย้อมสีของหนังเรื่องนี้ค่อนข้างจะ ออกจะสดใสเกินไปนะครับสำหรับตัวผมคิดว่านะมันค่อนข้างจะสดใสแล้วก็ มันไม่ค่อยกดดันนี่ครับผมคิดว่าเรื่องนี้มันจะไปได้อีกนะครับ ผมจะให้คะแนนเยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับถ้าแบบว่าหนังมันค่อนข้างจะกดดันกว่านี้แล้วก็ให้ธีมถึง ธีมแบบว่าพายุฝนมีฟ้าครึ้มมีฟ้าดำอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ฟ้าร้องฝนตกอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันดูกดดันน่ะ อันนี้มันรู้สึกแบบว่า กลางแจ้งหาดทรายร้อนๆนี่ครับผมแบบสีอะไรมันก็อย่างนั้นเลยนะครับผมมันไม่ดูกดดันแล้วมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่า พยายามจะกดสีให้มันมืดนะมันจะมีช่วงเกือบตอน ท้ายๆเรื่องนะครับตอนที่หลังจากที่เป็นฉากกลางคืนนะครับแล้วก็จะมี ฉาก กลางวันนะครับจะถัดไปกลางวันแล้วตอนจบเนี่ยมันจะมีแบบว่าพยายามกดสีให้มันดำนะเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่ตอนกลางคืนหรอกตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนเช้านะครับแต่ว่า เขาพยายามนะครับ grading สีให้มันมืดนะครับเพื่อให้รู้สึกว่าเราตอนนั้นอยู่ตอนกลางคืน เพราะว่าผมคิดว่าเรื่องนี้คงจะถ่ายไม่กี่วันหรอกประมาณ 2-3 วันเสร็จนะครับผมวิ่งไปวิ่งมาอยู่บนหาดนั่นแหละนะครับซึ่งค่อนข้างจะไม่ค่อยกดดันนะครับผมถ้ามัน วางแผนได้ดีกว่านี้ผมคิดว่ามันน่าจะไปได้มากกว่านี้อยู่นะมันจะดูแบบมันจะดูโอเคกว่านี้นี่ครับผมเอาล่ะนี่ครับผมมาช่วงถึงสรุปคะแนนกันบ้างดีกว่านี่ครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับ IMDb นะครับก็ให้ไปที่ 2.8 คะแนนนะครับผมก็คิดว่าปัดเป็น 3 คะแนนเลยแล้วกันนะครับเศษส่วนนะครับก็ประมาณ 3 คะแนนนั่นแหละนะครับไม่มากไม่หมายส่วน Rotten Tomato นะครับก็พวกนักวิจารณ์ก็ไม่ออกเสียงนะครับแต่ว่า เหล่า audience นะครับหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้านก็ให้ไปที่ 17% นะครับค่อนข้างน้อยนะประมาณ 1 คะแนนหรือว่า 2 คะแนนแค่นั้นเองนะครับผม มาส่วนตัวผมบ้างดีกว่านะครับผมอย่างน้อยนะครับเรื่องนี้มันก็มีข้อดีอย่างที่ผมพูดไปนะครับผม หลักๆก็คือ CG บางส่วนนะครับ CG ฉลามเนี่ยค่อนข้างจะสวยนะครับถึงแม้ว่ามันจะโผล่มาบนบกนะมันก็มันดูเท่มันดูสวยดีนะครับผมแต่ว่า CG เยอะเกินไปมันน่าจะมีแบบว่าใช้ practical เข้ามาช่วยด้วยในบางส่วนนะมันจะดูสมจริงขึ้นกว่านี้นะครับผมแล้วก็ในหลายอย่างที่บ่นกลด่าไปนะครับ สรุปคะแนนผมให้เลยละกันนะครับให้ไปที่ 2 คะแนนนะครับผมอย่างน้อยมันก็มีสิ่งที่ดีๆอยู่บ้างนะครับผม อย่างน้อยมันก็พยายามที่จะแบบมีไอเดียว่าอย่างน้อยก็มีฉลาม6หัวในโลกนี้จะเป็นอะไรยังไงนะครับผมเพราะว่าภาพยนตร์ก็คือการตั้งคำถามนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเรื่องไหน นะครับไม่ว่าจะ Inception ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าเอ้ย ถ้าลองดูซิถ้าในโลกเรามีการขโมยความฝันของคนเนี่ยนะครับจะเป็นอะไรยังไง ถ้าส่วนตัวนะครับถ้าได้สร้างหนังนะครับจะสร้างหนังเกี่ยวกับสัตว์แดกคนอะไรเงี้ยใช่ไหมจะไม่สร้างฉลามนะครับจะสร้างแบบอะไรที่มันไทยๆนะครับก็คือ ปลาวงนะครับปลาวงเพชฌฆาตปลาวงแดกคนอะไรเงี้ย <laughs> มันก็จะเท่น่าดูนะนะครับปลาวงแบบไล่ล้างแค้นคนอะไรเงี้ยมึงจับกูไปตากแห้งใช่ไหมไอ้พวกมนุษย์อะไรเงี้ยปลาวงแม่งก็แบบไล่ล้างแค้นทีละคนทีละคนกินคนในหมู่บ้านชาวประมงอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งคิดแล้วมันเท่ดีนะ <laughs> นะครับถ้าใครแบบสนใจเรื่องนี้ก็ส่งตังค์นะมาเป็นสปอนเซอร์ผมได้นะครับแล้วก็ผมก็จะสร้างหนังเรื่องนี้นะครับปลาวงแดกคนนะครับ <laughs> อันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นล้อเล่นพูดเล่นนะครับผม โอเคนะครับผมเรื่องนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับก็จะพยายามมาเรื่อยๆทุกอาทิตย์แล้วกันนะครับอาจจะมีห่างหายไปบ้างนะเพราะว่างานก็ยุ่งอยู่นะครับผมแล้วก็ผมค่อนข้างจะมีอะไรทำค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมาแล้วก็ ขอบคุณนะครับทุกคอมเมนต์นะครับที่เข้ามาด้วยแล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปอ่านมากเท่าไหร่นะอ่านแต่พวกใหม่ๆนะที่มันเด้งมาคลิปเก่าๆก็ยังไม่ค่อยได้ไปอ่านเท่าไหร่นี่ครับขอบคุณนะครับทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนนะครับบ๊ายบาย